ในเมืองเล็กๆที่เงียบสงบของนอร์ทแคโรไลนาความลับมืดมิดกำลังก่อตัว ความลับที่จะสะเทือนไปทั้งชาติ สตีเวนพลัดชายผู้มีอดีตมืดดำกับลูกสาวของเขาเคที่ฟูสโกหญิงสาวที่กำลังค้นหาตัวตน ทั้งคู่ถูกผูกมัดด้วยสิ่งที่มากกว่าแค่ความรักในครอบครัว การพบกันครั้งแรกที่ควรเป็นการรวมญาติกลับกลายเป็นความสัมพันธ์ต้องห้าม นำไปสู่โศกนาฏกรรมที่ไม่มีใครคาดคิด ความรักความหมกมุ่นการทรยศและการฆาตกรรม นี่ไม่ใช่แค่เรื่องอาชญากรรมแต่เป็นฝันร้ายที่ซ่อนอยู่หลังประตูปิดตาย ตระกูลพลัด จุดเริ่มต้น สตีเวนพลัดเกิดและเติบโตในเลวิทาวน์รัฐนิวยอร์ก เขาเป็นเด็กแปลกๆที่ไม่ค่อยสุงสิงกับใครในโรงเรียนพูดน้อยและถูกแกล้งบ่อยๆ ก้าวไปข้างหน้า ปี 1995 สตีเวนอายุ 20 ปี เขาเจอผู้หญิงชื่ออลิซาจากซานอันโตนิโอรัฐเท็กซัสในแชทรูมออนไลน์ แต่มีปัญหาใหญ่ อลิซาอายุแค่ 15 ปี ทั้งคู่คุยกันและเรื่องดำเนินไปอย่างรวดเร็ว สรุปสั้นๆ สตีเวนขับรถข้ามรัฐจากนิวยอร์กไปเท็กซัส ยืนหน้าบ้านอลิซาแล้วเรียกร้องให้คบกันอย่างเป็นทางการ ชัดเจนเลยว่าสตีเวนกำลังล่อลวง เด็กสาววัย 15 พ่อแม่อลิซาช็อกแต่ไม่รู้ทำไม ไม่ห้ามลูกสาว และก่อนใครจะตั้งตัวได้อลิซาวัย 16 ตั้งครรภ์ เรื่องนี้พังตั้งแต่แรกแล้ว เพราะเธอยังเป็นผู้เยาว์ 9 เดือนต่อมาเธอจะเป็นแม่ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วเกิน ทุกคนมึนงงมันโผล่มาจากไหนกัน แต่เรื่องแย่กว่านั้นอีก อลิซาได้เห็นตัวตนจริงของสตีเวนเขาเปลี่ยนจากสงบเป็นคลั่งได้ในเสี้ยววินาที แถมยังพิสูจน์แล้วว่าเขาทารุณสัตว์ ผู้ชายคนนี้น่าขนลุกจริงๆ ในที่สุดอลิซาก็รู้ตัวว่าเธอถูกตัดขาดจากครอบครัวและเพื่อน ติดอยู่ในเมืองใหญ่กับผู้ชายที่หนีไม่พ้น แม้ลูกสาวเดนิสจะเกิดมาสตีเวนก็ยังทารุณต่อไป เขาคลั่งเมื่อเดนิสร้องไห้แม้แต่ล็อกเธอไว้ในตู้เย็นเพื่อให้เงียบ โชคดีที่อลิซาพบเดนิสทัน เธอปลอดภัยเพราะยังเป็นทารก สมองเล็กๆไม่รู้ว่าพ่อแท้ๆกำลังจะฆ่าเธอ สตีเวนไม่เคยอุ้มลูกไม่เปลี่ยนผ้าอ้อมไม่ให้อาหารบ้าไปแล้ว เดนิสคือลูกแท้ๆแต่เขาสนใจแค่ตัวเอง อลิซาก็โดนทารุณหนักกว่าเดิมแต่เธอไม่ยอมหนีแม้ไม่ได้แต่งงาน ทำไมอาจเพราะกลัวหรือถูกสตีเวนล้างสมองตั้งแต่เด็ก แต่เธอรู้ชัดเดนิสอยู่แบบนี้ไม่ได้ เธอไม่อยากให้ลูกเป็นของเล่นที่สตีเวนจะทำลาย ดังนั้นเมื่อเดนิสอายุ 8 เดือนอลิซาก็ให้บุตรบุญธรรม เดนิสถูกครอบครัวฟูสโกรับไปเลี้ยงครอบครัวที่ยอดเยี่ยม อลิซาและสตีเวนแต่งงานปี 2006 อย่าถามว่าทำไม ฉันงงพอๆกัน อลิซาคงกลัวเกินกว่าจะหนีเพราะสตีเวนขู่ว่าจะฆ่าตัวตายถ้าเธอไป เธอกลัวเขาแต่รักเขาด้วย และสตีเวนรู้จุดนี้ดี เขาคือ master manipulator ต่อมาอลิซาคลอดลูกสาวอีก2 คนแต่สตีเวนยังคลั่งและละเลยลูกๆ ครอบครัว4 คนย้ายไปเฮนริโกรัฐเวอร์จิเนีย อลิซาทำงานหนักคนเดียวเพราะสตีเวนทำงานไม่ได้สักวัน อลิซาพยายามหนีกับลูกหลายครั้งแต่สตีเวนขู่เหมือนเดิม ถ้าคิดว่าพอแล้วเตรียมใจเลยเพราะเรื่องกำลังมืดมนยิ่งกว่า จากเดนิสสู่เคที่ ขณะอลิซาติดกับสตีเวนเดนิสกลับได้ความรักเต็มเปี่ยมจากพ่อแม่บุญธรรม แอนโทนีและเคลลี่ฟูสโกเปิดบ้านในดอเวอร์รัฐนิวยอร์กต้อนรับเธอ เปลี่ยนชื่อเป็นเคที่ฟูสโกสัญญาณของชีวิตใหม่ เคที่เติบโตในบ้านปกติรักสัตว์จนเป็นมังสวิรัติชอบศิลปะและเขียน เป็นเชียร์ลีดเดอร์โรงเรียนดอเวอร์ไฮสคูลวางแผนเรียนศิลปะที่ดัชเชสคอมมูนิตี้คอลเลจ ทำงานโฆษณาออนไลน์ เคที่มีอนาคตสดใส จากสภาพแวดล้อมอันตรายที่พ่อแท้ๆอยากฆ่าเธอสู่บ้านอบอุ่นปกติ พ่อบุญธรรมแอนโทนีเป็นอดีตเจ้าหน้าที่เรือนจำ แม่บุญธรรมเคลลี่เป็นเลขาพวกเขามีลูกสาวแท้ๆแต่เลือกอุปถัมภ์เคที่ ครอบครัวฟูสโกคือครอบครัวที่เคที่ต้องการ เคที่วัย 16 มีพรสวรรค์การเขียนคำพูดของเธอทรงพลังยิ่งวรรณกรรมชั้นนำ จบไฮสคูลปี 2016 พร้อมเข้าเรียนมหาวิทยาลัย แต่มีสิ่งหนึ่งที่เคที่อยากรู้ยิ่งกว่าใครคือพ่อแม่แท้ๆ ปี 2016 เคที่อายุ 18 เธออยากตามหาพ่อแม่ชีวภาพ บ้านฟูสโกมีความสุขสมบูรณ์แต่ความอยากรู้ทางชีววิทยามันกัดกิน เป็นเรื่องปกติทุกคนอยากรู้ว่าเรามาจากไหน แต่เคที่ไม่รู้บางความอยากรู้ควรปล่อยไว้ เธอตั้งใจตามหาพ่อแท้ๆเพื่อเชื่อมสัมพันธ์ที่หายไป แต่เธอเจอสตีเวนพลัดแทน การตามหาพ่อแม่แท้ๆ สิงหาคม 2016 เคที่เจออลิซาบน Facebook ส่งข้อความทักทาย พ่อแม่บุญธรรมบอกเธอเรื่องอุปถัมภ์มานานแล้วแต่ข้อมูลเก่า 20 ปี อลิซาเห็นข้อความยิ้มกว้างท่ามกลางชีวิตเหนื่อยล้า ทั้งคู่แชทกันแล้วนัดเจอที่ในเดลนอร์ทแคโรไลนา คุยกันหลายชั่วโมงอลิซาดีใจที่เห็นเดนิสของเธอมีชีวิตดี เคที่คือส่วนหนึ่งของอลิซาเธอรักและปกป้องเคที่มาตลอด 18 ปีเธอขีดวันเกิดเคที่ในปฏิทินทุกปีและอธิษฐานให้ลูกมีความสุข เคที่ดีใจที่เจอแม่แท้ๆและยิ่งดีใจเมื่อรู้ว่าพ่อแม่ยังอยู่ด้วยกัน มีน้องสาวอีก2 คน ครอบครัวขยายชั่วข้ามคืน แต่เคที่ไม่รู้เรื่องการทารุณของสตีเวน อลิซาไม่พูดถึงเหตุผลที่ให้บุตรบุญธรรมอาจเพราะเพิ่งเจอกัน เคที่คงถามทำไมให้ฉันบุตรบุญธรรมแต่ทั้งคู่คุยเรื่องเบาๆอลิซาดีใจจริงๆที่ลูกสาวไล่ตามฝัน แต่แล้วเคที่เจอสตีเว่นด้วยการพบกันสุภาพกว่าที่คิด และในที่สุดเคที่ตัดสินใจช็อกทุกคนย้ายกลับไปอยู่กับพ่อแม่แท้ๆพ่อแม่บุญธรรมเจ็บปวดแต่เคที่อายุ 18 ตัดสินใจเองได้ สตีเว่นและอลิซาตกลงรับแต่ไม่มีใครรู้แผนมืดของสตีเว่น การเปลี่ยนแผนกระทันหัน หลังเจอพ่อแม่แท้ เคที่เปลี่ยนแผนทั้งชีวิต จากเข้าเรียนมหาวิทยาลัยทำงานโฆษณากลายเป็นย้ายไปอยู่เฮนริโก พ่อแม่บุญธรรมช็อกพยายามห้ามแต่เคที่ดื้อ พวกเขากังวลเพราะเธอทิ้งทุกอย่างเพื่อเรื่องนี้ ที่บ้านพัสตีเว่นดีใจลูกสาวย้ายมา แต่มี plot twist สตีเว่นกับอลิซาแยกกันอยู่คนละห้องนอน ใกล้หย่าแต่ยังไม่เป็นทางการ สตีเว่นตื่นเต้นแต่ธงแดงโบกกระพือ อลิซาสังเกตสตีเว่นเลิกสนใจเธอทันทีที่เคที่มา เขาหมกมุ่นกับเคที่ 100% ทิ้งทุกคน สตีเว่นเปลี่ยนสไตล์ไว้ผมยาวแต่งตัววัยรุ่นทั้งที่อายุ 40 ต้นๆแล้วเรื่องบ้ามากเขาย้ายนอนพื้นห้องเคที่อลิซาช็อกถามสตีเว่นแต่เขาหลบๆแล้วย้ายออกกับเคที่ ลูกสาวอีก2 คนยังอยู่บ้านทุกคนอ้าปากค้าง ไม่เข้าใจเลยว่าแต่รอไว้สิ่งเลวร้ายกำลังมา เคที่แต่งงานกับใคร พฤศจิกายน 2016 อลิซาออกดูแลลูกสาว2 คนสลับกัน พฤษภาคม 2017 อลิซาเจอไดอารี่ลูกสาว เนื้อหาทำให้เธออ้วก สตีเว่นกับเคที่คบกัน ใช่แล้วพ่อคบกับลูกสาวแท้ๆและเคที่ท้องกับสตีเว่น อลิซาโทรหาสตีเว่นทันทีแกบ้าไปแล้ว คำตอบของสตีเว่นฉันคิดว่าเธอรู้แล้วเรารักกัน พูดแบบชิลๆราวกับรักลูกสาวแท้ๆเป็นเรื่องปกติอลิซาแจ้งตำรวจแต่ไม่มีจับกุม สตีเว่นกับเคที่ย้ายไปอยู่บ้านแม่สอตีเว่นที่ในเดล วางแผนแต่งงานกันแม่สอตีเว่นยอมได้ไง กรกฎาคม 2017 ทั้งคู่แต่งงานที่ภาคใต้รัฐแมริแลนด์ แม่สอตีเว่นและพ่อแม่บุญธรรมเคที่ยิ้มเข้าร่วม เคที่โพสต์รูปแต่งงานเธอท้องชัดๆ น่าขนลุกพ่อแม่ทั้งสองฝ่ายยิ้มราวกับงานปกติ ควรตะโกนหยุดสิมันผิดทุกมุม การแต่งงานผิดกฎหมายแต่สตีเว่นฉลาดปลอมเอกสารว่าไม่ใช่ญาติแท้ เลยผ่านถูกกฎหมายชั่วคราว พ่อแม่บุญธรรมยิ้มได้ไงเคที่เลือกเองไม่ถูกขู่เหมือนอลิซา ก่อนย้ายอลิซาเล่าให้เคที่ฟังหมดสตีเวนทารุณเธอตั้งแต่เด็กพยายามฆ่าไม่เคยเลี้ยงดู แต่เคที่เฉยชาราวกับหุ่นยนต์คงคิดว่าอลิซาโกหกอลิซาแน่ใจว่าสตีเว่นล้างสมองเคที่ได้สำเร็จน่าเศร้าจริงๆเพื่อให้แย่ยิ่งขึ้น กันยายน 1 2017 เคที่คลอดลูกชายชื่อเบนเนตพลัต มกราคม 2018 สตีเว่นและเคที่ถูกจับในที่สุด ในศาลทนายสตีเว่นอ้างความสัมพันธ์สมัครใจสตีเว่นหลงรักลูกสาววัย 18 มาก ความรักชนะเรื่องสายเลือด หูตาสินนี่ไม่ใช่แค่ cousin แต่เป็นลูกแท้ๆผลทั้งคู่ออกถอนเงินประกันลูกเบนเน็ตไปอยู่กับย่ากับยาย ห้ามสตีเว่นเคที่เจอกันเคที่กลับไปอยู่กับพ่อแม่บุญธรรม ที่นี่ ความจริงตีหน้า เคที่ตาสว่างโทรหาสตีเว่นฉันอยากหย่าเดี๋ยวนี้ สตีเว่นคลั่งไม่ยอมปล่อยเหมือนตอนอลิซา เคที่หลุดพ้นสตีเว่นเดือดคิดว่าพ่อแม่บุญธรรมล้างสมอง เคที่เปลี่ยนแผนทั้งชีวิต จากเข้าเรียนมหาวิทยาลัยทำงานโฆษณากลายเป็นย้ายไปอยู่เฮนริโก พ่อแม่บุญธรรมช็อกพยายามห้ามแต่เคที่ดื้อ พวกเขากังวลเพราะเธอทิ้งทุกอย่างเพื่อเรื่องนี้ ที่บ้านพระสตีเว่นดีใจลูกสาวย้ายมา แต่มี plot twist สตีเว่นกับอลิซาแยกกันอยู่คนละห้องนอน ใกล้หย่าแต่ยังไม่เป็นทางการ สตีเว่นตื่นเต้นแต่ธงแดงโบกกระพือ อลิซาสังเกตสตีเว่นเลิกสนใจเธอทันทีที่เคที่มา เขาหมกมุ่นกับเคที่ 100% ทิ้งทุกคน สตีเว่นเปลี่ยนสไตล์ไว้ผมยาวแต่งตัววัยรุ่นทั้งที่อายุ 40 ต้นๆแล้วเรื่องบ้ามากเขาย้ายนอนพื้นห้องเคที่อลิซาช็อกถามสตีเว่นแต่เขาหลบๆแล้วย้ายออกกับเคที่ ลูกสาวอีก2คนยังอยู่บ้านทุกคนอ้าปากค้าง ไม่เข้าใจเลยว่าแต่รอไว้สิ่งเลวร้ายกำลังมา เคที่แต่งงานกับใคร พฤศจิกายน 2016 อลิซาออกดูแลลูกสาวสองคนสลับกัน พฤษภาคม 2017 อลิซาเจอไดอารี่ลูกสาว เนื้อหาทำให้เธออ้วก สตีเว่นกับเคที่คบกัน ใช่แล้ว พ่อคบกับลูกสาวแท้ๆ และเคที่ท้องกับสตีเว่น อลิซาโทรหาสตีเว่นทันที แกบ้าไปแล้ว คำตอบของสตีเว่น ฉันคิดว่าเธอรู้แล้วเรารักกัน พูดแบบชิวๆราวกับรักลูกสาวแท้ๆเป็นเรื่องปกติ อลิซาแจ้งตำรวจแต่ไม่มีจับกุม สตีเว่นกับเคที่ย้ายไปอยู่บ้านแม่สอตีเว่นที่ในเดล วางแผนแต่งงานกันแม่สอตีเว่นยอมได้ไง กรกฎาคม 2017 ทั้งคู่แต่งงานที่ภาคใต้รัฐแมริแลนด์ แม่สอตีเว่นและพ่อแม่บุญธรรมเคที่ยิ้มเข้าร่วม เคที่โพสต์รูปแต่งงานเธอท้องชัดๆ น่าขนลุกพ่อแม่ทั้งสองฝ่ายยิ้มราวกับงานปกติ ควรตะโกนหยุดสิ มันผิดทุกมุม การแต่งงานผิดกฎหมาย แต่สตีเว่นฉลาดปลอมเอกสารว่าไม่ใช่ญาติแท้ เลยผ่าน ถูกกฎหมาย ชั่วคราว พ่อแม่บุญธรรมยิ้มได้ไง เคที่เลือกเองไม่ถูกขู่เหมือนอลิซาก่อนย้ายอลิซาเล่าให้เคที่ฟังหมด สตีเวนทารุณเธอตั้งแต่เด็กพยายามฆ่าไม่เคยเลี้ยงดู แต่เคที่เฉยชา ราวกับหุ่นยนต์คงคิดว่าอลิซาโกหก อลิซาแน่ใจว่าสตีเว่นล้างสมองเคที่ได้สำเร็จ น่าเศร้าจริงๆ เพื่อให้แย่ยิ่งขึ้น กันยายน 1 2017 เคที่คลอดลูกชายชื่อเบนเนตพลัตมกราคม 2018 สตีเว่นและเคที่ถูกจับในที่สุด ในศาลทนายสตีเว่นอ้าง ความสัมพันธ์สมัครใจสตีเว่นหลงรักลูกสาววัย 18 มาก ความรักชนะเรื่องสายเลือด หูตาสิน นี่ไม่ใช่แค่ cousin แต่เป็นลูกแท้ๆ ผลทั้งคู่ออกถอนเงินประกันลูกเบนเน็ตไปอยู่กับย่ากับยาย ห้ามสตีเว่นเคที่เจอกันเคที่กลับไปอยู่กับพ่อแม่บุญธรรม ที่นี่ ความจริงตีหน้า เคที่ตาสว่างโทรหาสตีเว่น ฉันอยากหย่าเดี๋ยวนี้ สตีเว่นคลั่ง ไม่ยอมปล่อยเหมือนตอนอลิซาเคที่หลุดพ้น สตีเว่นเดือด คิดว่าพ่อแม่บุญธรรมล้างสมอง